อ huh? ันตรายเนาะลูกหัว พอดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คนเนาะการยินดีเข้าสู่ช่องเปล่าลาวิธีเก่าพิถีกเ,เกเาเเ่าเส้นเก่าเส้นเคยนะทุกคนเมื่อนี้กะพบกับเปล่าลาอีกแล้วทุกทนเพราะสิพาทุกคนไปบินภาพบรรยากาศในงานบุญปัดพระธาตุพ,ทพนทธิงามนเมืองลำน,นบ,บุรีแข้งสวรรค์นาเพี่น้องตอนนี้ก็ได้เข้ามาในงานแล้วเนาะทุกคนก็ายพอสมควรบางท้ยก็มีหลายนะ คนหาสิพาทุกคนไปหลอกเห็นวิธีชีวิตแต่บรรยากาศหอบๆอาวัดและกับทันทีต่างๆในวัดเนาะทุกคนเป็นตาหนาเออนห้วน่าเที่ยวสัาไรนะทุกคนถือว่างานบุญบั่งไฟปีนี่ผนการจัดใหญ่เนาะทุกคนกับมีบั่งไฟเขาหวแมงล้านเนะทุกคนหมู่บ้านจะก็จะได้มาบูซาบั่งไฟแลวก็ได้ไรจูดทวายแทนนะทุกคนแต่ปีนี่ผนการริม,มวนพอสมควรนะทุกคนโอเคนะทุกคนนะเนาะหาสิพา คนไปเบิง่งภาพบรรยากาศในงานเลยนะทุกคนก่อนจะไปหัดหับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง y o u ูทูบบาราวิธีล่าและส่งแฮชแท็กบาราวิธีล,าล่ามาคนเพื่อเป็นก่งหังใจให้เอาทำต่อไปโอเคเอาไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บภาพบรรยากาศให้แบบว่าทุกคนเนาะนี่นะทุกคนบรรยากาศผู้แุทธเ้าะสาวนอนตกใจ ไฟบินเห็นแล้วไปน้องบรรยากาศเนะทุกคนเนะ่องคลื่นๆแห้งเลย บรรยากาศในงานเนาะคนหลายๆงานมาอดภัยมีนะทุกคนเปินกำลังสี จูดิบงังไฟเนาะอ่าซองบัง้งนาะทุกคนผลิตสดภาพเดียวกันเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังที่จูดิเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นอีกซองบั้งเนาะทุกคน ขึ้นอีกเลยนาะทุกคนเนอนขึ้นที่ละสองบ้างเนาะเทื้อบางพ่หลายพอสมควรนอนเลย Yeah! <laughs> you ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเขาขึ้นเปนเขาญาติเป็นคู่เลยนอันนี้กับทีมงานบังไฟเอาขึ้นแป๊บเดียวเอาขึ้นแป๊บเดียวเอาขึ้นไลยเาบังไฟบุญบัตรเข้าไปในไร่บ่ของไทยโอ้ไล่อนี่เนาะทุกคนเนาะบังไฟตั้มปล่อยเนาะตั้มปล่อยนี่นี่อลังการตอนที่แล้วนี่อลังการขนาดพี่นเราไม่เอออันนี้นะทุกคนเนาะเป็นไง เอาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจูดไปเรื่อยๆจูดไปเรื่อยๆอ่าไปหาพยานแทนเหตุการพุทโธเหตกรพุทโธเนาะน่าจะเป็นบรรยากาศในงานบุญหวงพเนาะคนก็มาเบิ่งหลายๆเนาะทุกคน เปตนการที่ได้ทำการจูดอิอะกรน้องตะพนน้นอ,องเข่าเมฆไปเลยเน้อง ก็ะจ่จูดต่อไปเลยนะคุ่นน้องเออไปอีกแล้วพี่น้องยาวไปเรื่อยไปบัวข่าวนะทุกคนไป พ่อเขาเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะลุงเพลกระเจะบาบังไ่ใหญ่ไปจูดเนาะทุกคนเนาะนี่อันนี้ก็คือบังไ่หมื่นเนาะทุกคนเนะาะบังไ่ใหญ่เนาะคือว่าใหญ่ที่สุดเลยเนะาะบังนีเนาะทุกคนเนาะ ไฟใหญ่เนาะทุกคนเนาะเพื่อนก็นจะได้ทําการจูดต่อไปจากนี้เนาะทุกคนเนาะ บั่งไฟใหญ่เนาะต่อไปเปิดกับจ้าบั่งไฟใหญ่เปิดจูดเนาะทุกคนเนาะบั่งไฟก็หลายเนาะทุกคนเนาะหลายพอสมควรบุญบั่งไฟพระทาพนพลงามบ้านดงนางงามเมืองสนุนบ,บุรีแข้งสวรรณเขตเนาะทุกคนเนาะเขาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะขึ้นห่างไปเรื่อย 嗯。Uh. ก็จะได้เอาขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนบังพ่ายใหญ่ได้ๆก็จะจุดช่องบ่างป้องกันเอาบังพ่ายร้ายนะทุกคนหลายแหง อะ้เหรอไปอีกแล้วนะทุกคนนะเนาะบันนะงไฟใหญ่เมืนกระดาษึ้น <ไป S 1> เลยนะทุกคนเนะาะแาเป็นบกไฟใหญ่แนน่นเป็นองขนาดที่สกิโหรือเ่าบกไฟหมื่นบกไฟหมื่นนะทุกคนเนาะ เอาผัดแกมาแล้วเป็นบังไพร์ซ่สี่กิโลบังังไพร์สองหมื่นทะมาจฉันทานค่ะบังไพร์ลาดกันยังมีชิดลาดซ่าวลาดบังไพร์หมื่นกับวิอยู่สองหมื่นซ่าสี่กิโลที่มาจากบ้านนาแค่บังไพร์หมื่นสองหมื่นทะมิจบังไพหมื่นนะทุกคนน้อเพิ่งก่ะได้เอาขึ้นนะมาจากเวียงจันทร์นะทุกคนบังไพร์บางเนี่ยเพื่อมาเป็นมาเข้า่วมในงานนี่นะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นบังไพใหญ่พอสมควรนะทุกคนนะเคยเห็นบังไพใหญ่มาอยู่ ก็เตะอ่ะพอพอขาดสมมาตรเพิ่งอยู่ผนงามเพิ่งด้วยสายหูสายตาตัวเองนาทีผ่านมาอ่าชาวเมืองโซนอเมริกาคือบัตรเจงโฮมเราทั้งเคยมีบังไฟล้านบังไฟแสนคือกันเพื่อจะได้ทำการจุดบังไฟใหญ่เนาะแล้วบังไฟน้อยจุดไปหลายเติบเลยนะทุกคนเนาะบังไฟใหญ่เตรียมขึ้นไปต่อเนาะเขาก็จะเบิ่งบังไฟใหญ่เนาะ นี่ก็เป็นบางไฟเนาะทุกคนนอนอากาศเนาะทุกคนหอนแห้งแหงเนาะตอนนี้ผนเกี่ยมจะจูดบางไฟใหญ่เนาะทุกคน คาร์อรุ่นโอเสียเนอ่ะบ่ามันฉิกหุ่นสูงมาได้นาะบางไผ่บางนี่เนาะทุกคนเนาะการเดินทางมาไกลพอสมควรเนาะบางไผ่บางนี่กะมาจากเวียงจันทน์เนาะทุกคนมาจากเมืองชัยธานีเนาะทุกคนประจันขานเปรี้ยงพ่ายแล้วมันสหลังเขาอยู่แล้วทุกคนเนาะถูกท่าแล้วน้องตู้ทแล้วพระเกลียนต่อาธุสซาถูกองต้องไผ่ถูกฝ่าขึ้นตู้สองฝ่าเด้อเนาะอ่าดี่สันแย้มี มันจะได้ทำการจูดเลยนะทุกคนเนาะอากุญญ์ยังบ่ทัฒน์ยังทันแล้วทั้งพุณพี่เิ่นเอ่ยเศรษฐกิจอก่อนเอาก้อสัญญาณเด้อเนาะคันว่าสำเเร็จแล้วเอ่ยยังอยู่เนาะเพิ่นตไปตัวอีกครั้งนึ่งย่านบ่วักบ่วแดงแล้วเราเอาต้นย่านยุ่มเนาะที่หยากบมันก็จะได้ทำการจูดบางไฟใหญ่เลยรุกขันย์จูดนาะให้ส <No ัญญาณคุณพี่ยังพ่อแล้ววันนี้คือที่บ้าน หนึ่งสองสามสีมอน่ง่ี่คุณจับจับะคุณพาเขาไ้ล้อเลยเาผมลิปเมกเลยเนาะผมเป็นเมืออาีพอาที่มาเป็น้องบักลิท์เขมท้เลยนะทุกคนเนหายไปกระพกระตาเลยจ้าายไปเลยนะทุกคนเนาะี่ ร้อยปเ่อพี่น้องกเป็นอีกแล้วนาะทุกคนมาฟังนเนาะมันก็ได้ทับการจูดอีกแล้วเนาะไป,ไปอไุ well <ak> <nutri mayoría> ปยอะเนงามมาเรยรอพี่น้องมาท้ ลิฟแม่ก็ได okay. ้น้องเอ้ยผมลอยไปเลยนะพี่หอไปใช่ไหมไ่ไใช่จ hmm ูดกี <t us> <t us ่แล้วนะทุกคนนาอสี่สามสอง

บีพ่นอ้องมังไฟกันหลายแหงนาทุกคนนะเผมก็เอาขึ้นไปเรื่อยๆเ,เนาะ ยปดูคนดูน uh. จ uh, right ้ง kind ก of oh, wow, oh, ่อจ้อ๋อไปดูสี่ห้าหกโอ้โหไปดูระวังระวังระวังโอ้โหอันตรายมากเลลูกหัว ก็จะได้ทำคาดจุดอีกแล้วนะทุกคนยาวไปเยนะเรื่อยเนาะเราจะได้ให้ทุกคนชมบังไผย,ยาวไปเรื่อยนะทุกคนเนาะ าวับไปเลยบั่งต่อไปนะทุกคนเผื่็จะได้ทำการจูดอีกแล้วเนาะก็ะเถิอวอะเบิ่งบั่งไฟยาวๆไปเลยเนาะทุกคนบุ้นบั่งไฟไอ้อยู่ที่พระธาตุพุนงามถือว่าบาั่งไฟหลายเนาะทุกคนเนาะจูดแทบจะหมดทันเนาะทุกคนเนาะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ

ทุกคนเนาะไปกัรทีออกเอาขึ้นจูดบ้งงไงอีกเลยเนาะทุกคนเนะนาะภาพบรรยากาศ คนบรรยากาศพอดี้ก็จะได้ทับการจุดบังไฟใหญ่หน่อยนะทุกคนเนาะ <c oughs> คน,นอ้องสีควันเห็นแล้วออ <c oughs> <c oughs> พี่น้องจับปีนนอแน้ะปีนนอบอยสัตว์ออกไป อ้วิ่นล้ววิ่ล้วิ่าเกิดวิ่จะได้บังใหญ่นะทุกคนเพิ่นการชีจูดแล้วเนาะผมก็จะทำการจูดบังใหญ่แล้วเนาะไปแล้ว